สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรา มา หาเรื่องเสียตังค์กันนะคะ ในเซ็ต แพ็คแต่งตัวชุดเซ็ตว่าโอเค บอกกัน แล้วก็จะมา อันนี้คือขอ
โอ้
ง
ย
โจ๊กก้าบัวก้าบัวนะคะ
นึง
แล้วก็จะมาหาเรื่องเสียตังค์กันนะคะ
มังเราเหรอ
ไม่ใช่เสียตังค่ะมาหาเรื่องซื้อของนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวชุดนะคะ แล้วก็มันก็จะมีชุดประมาณ
เต้เต้เต้มาช่วยหน่อยเราโดนลุม
12 ชุด ก็จะมีชุดนี้นี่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  ต่อไปคือ ทรงผมมี7ทรงนะคะ1 2 3 4 5 6 7แต่อันนี้ไม่ใช่ทรงนะมันคือแก้มหัวใจ ส่วนอันนี้ก็คือหมวกหรืออ c เซสซอรี่นะก็จะมี10
โอ้ย
อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็คือ
โดนลุ ม เอ้ยช่วยหน่อยดิเขาโดนลุม
สไตล์ที่เขาแต่งมานะคะ ก็จะมาดูรีวิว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 
โอ้ เอ้า สวยสวย
ดูสิ มีอะไรบ้าง ของโจ๊กเกอร์ไลฟ์เวิลด์
โอ้ ย
นี่ก็คือเซ็ต Y2K นะ มันก็จะเหมือนของเราเลยใช่ไหม ใช่เหมือนของเราแล้วก็เราก็กดบาร์แล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ตึ้ง โอ้ แชะ เลือกหมวกแต่งหน้าหวีผม ติดกิ๊บ
เล่นเล่น
ชุด
ลุมไอ้นี่ดี ลุมไอ้นี่ดี
แต่งหน้า เป็นรูปแก้มใส่รองเท้า แล้วก็เปิดไฟแดนซ์เหรอ แล้วก็จะเดินแบบ นี่ไงเดินแบบ
สวยเขาไม่โดน
เดินแบบโชว์เลยเดินแบบ
เอ้ยเรียกกลับมาละไอ้บัน รู้แล้ววะเนี่ย
เดินแบบเดินแบบอันนี้ก็
เนี่ยมันลุมเห็นปะ
แล้วก็เราก็เดินแบบไปเรื่อยๆเดินแบบไปเรื่ แล้วก็แชะเลย เขาก็จะลงแล้วแต่เขาไม่ยอมลง มีแต่คนเตือนว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ลง
ผลิตอะไรล่ะเขาไม่รู้
จากนั้นเขาก็จะวางไว้แล้วก็ไปเล่นต่อ
ไม่รู้
จากนั้นน้องเสือ
ไอ้กายช่วยเขาก่อนไม่รู้เขาเห็นปะ
ไปกด ลง จากนั้น หัวใจก็มีเยอะเลยไปถึง46ได้ไม่ก็47 48น่า
โง่
แค่นี้ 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 แค่นี้นะ แค่นี้
หายเงินนั่นเงิน
แล้วก็ เราก็จะมาดูอ่านตรงนี้สิ สิ่งที่คุณได้รับ
เอาละเอาละไอ้บันอะ
พร้อมผีเสื้อชุด อะไรเนี่ย ยีน ชุดยีน
โอ้ย
และเสื้อจากการ เสื้อผ้าจาก ชุด90เสื้อผ้ามี12เครื่องประดับมี10ทรงผมมี
เต้มาเดี๋ยวเราฆ่านายให้เอง
6 เครื่องประดับ ลง ใบหน้า
สวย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 
มี 1ค่ะ โอเค แล้วก็จะรีวิวแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเรียกคนจ่ายเงินมาเร็วมามีมาจ่ายเงินหน่อย
ค่ะเอาเลยค่ะ
โอเคมานี่มาเลย
ค่ะจ่ายผ่าน TrueMove นะคะ
โอเคกดซื้อ ใส่รหัส ไม่ใช่หนึ่งซื้อ ได้แล้ว มาแม่
TrueMove ค่ะหนูกดไปเลยค่ะ
โอ้ย
เนี่ย
ใช่ค่ะถูกต้องเลย
กดได้ ได้อะไรเหรอ
หนูตัวอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
กดเลยค่ะ
ก็เลย รอ เน็ตไม่ดี ต่อไปเราก็จะ
ฮ่าฮ่า
อันนี้อ่ะซื้อเลยค่ะ
กด เลย
รอรหัสนะคะ
รหัสรอรหัสรหัสรอรหัส
เต้
รหัสมีอะไรบ้างนะ รหัสมีอะไรบ้างนะ
โอ้โหส่งมาช้ามาก
ไหนดูสิ
ยังไม่มาเลยค่ะ
รหัสจะมา
ระวังเต้
ตอน อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะยังไม่มาเลยนานมาก
สวยฆ่ามันให้ได้เต้
อ้าว มา เน็ตมันไม่ดีหรือเปล่าฮะ
เต้
ยังไม่
แล้วก็
โหเต้
มาเลยค่ะนานมาก
จะรอ
นายเก่งแค่ตอนที่1-1กับเราแต่พออายุ
แล้วนะเนี่ยเธอจ๋า
นานนานนานจังเลยนาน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 
จริงๆนายโคตรไก่เลยว่ะ
เขาบอกว่าอะไร
ทวนเลยหรือส่งไปที่หมาม้าหรือเปล่าไหนดูซิ
แต่จริงตอนที่เราเติมมัน
ตอนนั้นมันไม่นานขนาดนี้เจ๊ไหนเจ๊ลองดูอีเมลเจ๊มีรหัสเข้าไปปะ รหัสของเนี่ยของ Y2K Lady มีไหมมีไหมมีรหัสอะไร OTP เข้าไปไหม
เอาละเอาละมันเรียกเพื่อนละเรียกเพื่อนละ
เรียบร้อย
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราซื้อเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวดูกันนะคะกดออกค่ะ
เด็กหนึ่งขวบเข้าร่วมสงคราม
เดี๋ยวเราเข้าไปที่การแต่งตัวนะ
โอ้ย
คะ แต่งตัวตัวละครนะคะ
ไอ้บินขัดเป้า
รอ
ก็บินอะไม่ใช่กูบินอะ
หนึ่ง เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่า 29 บาทเนี่ย
วายไก่ ขอชาขอชาอยากกินชานมเย็น
มันคุ้มไหมมาดูตัวนี้เลยค่ะ ไหนชุด
โอ๊ย
ตึ้ง
สวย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 
ตึ้ง ตึ้ง เอ็มีไหนนะ
เราสกัดอันตีไปได้หนึ่งคนไม่ใช่อันตีเราสกัดไปได้คนหนึ่ง
ตึ้ง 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 อ้าว ไหนอะคะ ไม่มีเลย ไหน ไหน อยู่ยังอะ ยังอะยังอะเนี่ย ยังอะเนี่ย ดูใหม่
เอาเหรอ
ดูสิมีอะไร
โอ้โห
ไม่ขอเก็บไปละ
มา
เดี๋ยวเราลองไปดูที่บ้านกันนะคะว่ามันจะมีไหมชุด ไหนชุดมีไหนชุดอะไร อะไรไม่ได้ อย่างนี้
จบแล้ว
โอ้โหยังไม่จบ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านนะคะว่าชุด มันอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
เฮ้ยขัดให้หน่อย โอ้โหแหลกดอมาอะไรตอนนี้วะ
ยามิเซียมันยามิเซียมันมาอีซอน ยามิยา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 ย ติ้งติ้งติ๊ดิ้งติ๊ดิ้งติ๊ดิ้งดิ้งติ๊ดิ้งติ๊ดิ้ง ติ๊ดิ้ง ติ๊ดิ้ง ติ๊ดิ้งดิ้งติ้งติ้งติ้ง
มันกดก่อนว่ะ
ยามิเซียมันยามิเซียมันมาอีซอนนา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 นานี่นานี่นานนนนนนนี่นน นอนนอมันนอมันนอนอไป นอมันนั่นนายมับ วับวับ
เดี๋ยวก่อน
นี่ นี่ อันนี้สิกด ติ้ง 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 ติ้ง